สวัสดีครับ ผมนายณัฐยศวิเศษวันนะครับ ปวส2ห้อง5นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอิทธิเดชระหว่างเนตรครับ ปวส2ห้อง5ครับ อันนี้คือเครื่องสอบคอยล์จุดระเบิดนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการศึกษาของแผนกช่างยนต์นะครับ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะครับ และสร้างขึ้นมาเพื่อทำการตรวจสอบคอยล์จุดระเบิดนะครับ ว่าคอยล์จุดระเบิดนั้นสามารถใช้งานได้หรือไม่ครับ คอยล์จุดระเบิดที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด3รุ่นนะครับ ได้แก่โตโยต้านะครับ ฮอนด้าแล้วก็นิสสันครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับ
ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องเสียบปลั๊กไปก่อนนะครับ ต่อด้วยการเปิดสวิตช์ครับ นี่ อันนี้ค่ากระแสไฟฟ้ามันก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราปรับไปที่ 4.5 นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะให้อินทิเดตนะครับ สาธิตต่อเลยนะครับ
การต่อปลั๊กนะครับ ซึ่งจะมีอยู่3ขั้วด้วยกันครับ 1ขั้วลบครับ แล้วก็สายสัญญาณครับ แล้วก็ขั้วบวกนะครับ ซึ่งเราจะดู3ขั้วนี้จากสัญลักษณ์ตรงกล่องนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีบอกครับ จากนั้นนะครับเราทำการต่อปลั๊กเข้าไปได้เลยครับ แล้วอันนี้คือบ่วงวัดคอยล์นะครับ ซึ่งตรวจเช็คว่าจุดไหนของคอยล์จุดระเบิดนั้น มีอาการรั่วเสียหายหรือไม่ครับ อันนี้คือคอยล์ของโตโยต้านะครับ ซึ่งตรวจเช็คแล้วนะครับ พบว่าไม่มีอาการเสียหายครับ ซึ่งเป็นคอยล์ปกติดีนะครับ ไม่มีอาการรั่วออกมาจากแกนของคอยล์นะครับ จากนั้นนะครับ เรามาทำการตรวจสอบของคอยล์ Honda เลยนะครับ ว่ามีอาการเสียหายหรือเปล่า
ก่อนจะทำการตรวจสอบทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องปรับค่าไปที่ 4.5 เหมือนเดิมนะครับ
หลังเราทำการตรวจสอบของคอยล์ฮอนด้านะครับ ซึ่งพบว่านะครับคอยล์ฮอนด้านะครับไม่มีอาการรั่วไหลออกมาจากแกนครับ ซึ่งคอยล์ตัวนี้นะครับสามารถนำมาใช้งานได้ครับ และเป็นคอยล์ปกติครับ จากนั้นนะครับเราทำการมาตรวจสอบของคอยล์นิสสันครับ ว่าคอยล์นิสสันนั้นสามารถใช้งานได้หรือไม่ครับ หลังทำการตรวจสอบนะครับ พบว่าคอยล์ของนิสสันนะครับ มีอาการรั่วไหลออกมาจากแกนนะครับ ซึ่งทำให้คอยล์จุดระเบิดตัวนี้นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งเป็นคอยล์ที่รั่วเสียหายนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ